สวัสดีครับ ผมลอฟช่อง Rof Love Love ครับ วันนี้ผมจะมาฉลองอย่างยิ่งใหญ่หนึ่งร้อย subscribe ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่คอยติดตามช่อง Rof Love Love นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาฉลองด้วย หมูปิ้งหนึ่งร้อยไม้ ผมจะกินเพื่อตอบแทนคนดูทุกๆคนนะครับ ที่กด subscribe ให้ช่อง Rof Love Love ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินเลยนะครับ อันนี้สำหรับ subscribe แรกครับ Rof Love Love ครับ อืม อร่อยเหมือนกันเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าผมจะกินหมดไหมครับ อร่อยมากๆ หมดแน่นอน ต้องได้อีกแล้ว ถ้าผมกินหมดเนี่ยขอ subscribe เพิ่มนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ยังได้อีกเยอะ What? เขาก็กินไปเรื่อย นี่ถ้าร้านซับข้ามคืนผมก็กินไหวนะเนี่ย มาว่ะ จะอิ่มก็จกข้าวเหนียวไง ตอนกินเนี่ยผมนึกถึง subscribe ทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมกินทั้งหมดไปสามสิบสามไม้ครับ ผมนึกขึ้นมาได้ว่าผมควรจะแบ่งปันทีมงานเพราะในหนึ่งร้อยซับเนี่ยผมมีทีมงานคอยช่วยใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาไปให้พี่สาวครอบครัวเพื่อนๆผมดีกว่าครับ ขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกๆยอดวิวขอบคุณกำลังใจที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามช่อง Rof Love Love ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปฉลองหนึ่งร้อย subscribe ด้วยหมูปิ้งหนึ่งร้อยไม้ของผมครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Rof Love Love ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ Love Love ครับ